ผมใช้พริกแกงส้มสักประมาณนี้ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆครับ ละลายน้ำแกงเลยครับ อุ้ย อันนี้อะไรใบโหระพา แล้วก็จะใส่ กุ้งสดลงไปนะครับ สักประมาณห้าตัวนะครับ ผมกะจะทำสักถ้วยเดียวพอนะครับ มื้อนี้ สำหรับ พริกแกงนี่ครับ ผมใช้พริกแกงล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้โขลกปลาลงไปในนี้นะครับ เที่ยวนี้นะครับ และก็จะปรุงรสครับด้วยน้ำปลาสัก และหนึ่งทัพพีครับ น้ำตาลปี๊บครับสัก สองหัวแม่มือครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามครับ สักหนึ่งทัพพีก่อนครับ ชิม ก่อนนะครับ ตอนนี้ รสชาติ เผ็ดพอดี เปรี้ยว หวาน เค็ม พร้อมแล้วครับ ผมใส่ผักบุ้งที่เจี๋ยนเอาไว้นะครับ นี่ครับ ลงไปเลย แล้วก็ทำให้สุกครับ เรียบร้อยครับสำหรับ แกงส้มกุ้งผักบุ้งเจี๋ยนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ